น้ำแข็งอัดประคบไปอะช่วยได้ในระดับหนึ่ง
โดนไม้
โดนไม้ดีเหรอ นั่งนั่งเหยียดยาวก็จะดีในลักษณะที่ว่ากล้ามเนื้อการเลือดมันจะอ่าน้ำแข็งอัดลงไปเลยช้าหน่อย มันจะช้าแน่แล้วเพราะน้ำแข็งมันเย็นมาก แต่มันจะไม่ทำให้ถึงขนาด burn
นี่ครับ มองกล้องดิ
หลบรถด้วย อุ้ยอ๋อ
เอาไปจอดไว้ตรงนั้นหนู
เอ่อพี่เต่ามอเตอร์คอร์สของเราครับ ดูบาดแผลครับ ดูบาดแผล
จิ๊บจิ๊บมดกัดครับ
โอ้โห เป็นไงครับ มดกัด
มดกัด
ซูมหน่อยซูมหน่อย
อัศวินต้องอะไรครับบ้อง
มีบาดแผลครับ
อัศวินต้องมีบาดแผล
ครับ
สามพัน
เฮ้ย ผมตีลัง
มาแล้วครับ
โอ้โหหมดแรงต้องกรอกให้เฮ้ยฟาวดีคิววิ่งยังไม่ได้เลยนะ
วัดชัย แต่ว่า
สิบสองสี่
สิบสองสี่เหมือนเดิม
สามแปด